เตรียมรับแรงบันดาลใจสองเท่าที่งาน Double Wellness Event ฉลอง ยี่สิบแปด ปีแห่งความสำเร็จอันรุ่งโรจน์ พลังขับเคลื่อนเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าช่วยให้ที่ปรึกษาตั้งเป้าสู่อันดับใหม่นำไปสู่ผลลัพธ์ที่เหลือเชื่อ ทีมงานได้ต้อนรับผู้ที่มีคุณสมบัติคนใหม่กว่า แปดร้อย คน ขอแสดงความยินดีกับ Ruby Business Leader คนใหม่ที่บรรลุระดับท็อปเป็นครั้งแรกได้สำเร็จในเส้นทางอาชีพ ร่วมฉลองให้กับ Platinum Business Leader คนใหม่ ที่สามารถก้าวสู่จุดสูงสุดได้สำเร็จ น่าภูมิใจอย่างยิ่งกับ Diamond Business Leader ที่อยู่ห่างจาก Global Business Leader Rank อีกเพียงก้าวเดียวเท่านั้น ที่ปรึกษา หก คนได้รับคุณสมบัติหลายอย่างพร้อมกัน นับเป็นการเติบโตที่รวดเร็วอย่างน่าทึ่ง ในระดับ Global Business Leader เราได้ต้อนรับบุคคลระดับแนวหน้าของแผนการตลาด ได้แก่อิรินา ลาติโควา กูชาร์ต มุสตาฟินา และลิวบอฟ ชาเคลนา ผู้ที่ไปถึงระดับท็อป สาม อันดับในปีนี้ การดำเนินธุรกิจในปีที่ ยี่สิบแปด ยอดขายของบริษัทได้เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผู้นำด้านการเติบโต ปีนี้รัสเซียมียอดขายเพิ่มขึ้น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ขณะที่คีร์กิสถานเพิ่มยอดขายได้ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และคาซัคสถานมียอดขายเพิ่มขึ้น ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ทุ่มเทความพยายามเป็นสองเท่าเพื่อยกระดับความเชี่ยวชาญ ที่ปรึกษากว่า สี่หมื่น คนเข้าร่วมการฝึกอบรมกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งใน เจ็ด ภาษา Reward Trip โปรแกรมของบริษัทมอบโอกาสให้ที่ปรึกษา สี่พัน คนได้สำรวจสถานที่สวยงามต่างๆทั่วโลก ปีนี้ผู้ชนะได้ไปเยือนบอลข่าน ปีที่ ยี่สิบแปด ของการดำเนินธุรกิจ ทีมได้รับแรงบันดาลใจเพิ่ม สอง เท่า ทั้งในงานอีเวนต์แบบพบปะกันและทางออนไลน์ ผู้ที่ประสบความสำเร็จทางธุรกิจระดับโลกได้พบกับความสุข สอง เท่า ที่ Olympic Residence โดย Siberian Wellness ในงาน Global Weekend ส่วน Business Profile ได้เข้าชมหน่วยการผลิต สอง ครั้ง และมองเห็นภาพรวมว่ากระบวนการสร้างผลิตภัณฑ์ของเราเป็นอย่างไร ความพยายามที่ยอดเยี่ยมของทีมงานฝ่ายผลิตทั้ง สี่ ทีม ทำให้มีผลิตภัณฑ์ใหม่มากกว่า หนึ่งร้อย รายการเปิดตัวในกลุ่มผลิตภัณฑ์ของบริษัท ประกอบด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เป็นนวัตกรรมใหม่ เครื่องสำอางจากสมุนไพรบริสุทธิ์ และน้ำหอมพิเศษจาก Siberian Wellness ประสิทธิภาพและความสัมพันธ์ของผลิตภัณฑ์ทำให้ลูกค้าได้สั่งซื้อผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปเพื่อความงาม สุขภาพ และกีฬามากกว่า สี่สิบ ล้านแพ็ค เมื่อปีที่แล้วกลุ่มผลิตภัณฑ์กีฬาเคฟอร์มาได้ร่วมมือกับเทศกาลไตรกีฬาที่ใหญ่ที่สุดอย่าง Iron Star สินค้าขายดีและผลิตภัณฑ์ใหม่ได้รับความรักเป็นสองเท่า ไม่เพียงแต่ลูกค้าที่พึงพอใจแต่ยังรวมถึงผู้เชี่ยวชาญด้วย การดำเนินธุรกิจอย่างมีความรับผิดชอบและการส่งมอบคุณค่าอย่างทุ่มเททำให้ Siberian Wellness ได้รับรางวัลต่างๆ Project หนึ่งร้อย Hectares ซึ่งเป็นโครงการที่อาสาสมัครปลูกป่าใหม่บนพื้นที่ สองร้อยสี่สิบ เฮกตาร์ ได้รับการยกย่องให้เป็นโปรเจกต์ อี เอส จี ที่ดีที่สุดในรัสเซีย และได้รับรางวัล Green Award สำหรับการเป็นโปรเจกต์อาสาสมัครที่ดีที่สุด บริษัทได้เพิ่มเงินสนับสนุนที่ปรึกษาสำหรับโปรแกรมด้านสิ่งแวดล้อมเป็นสองเท่า ซึ่งขณะนี้มีจำนวนมากกว่า ห้าหมื่น คน ปัจจุบันรายชื่อสัตว์ที่ได้รับการคุ้มครองประกอบด้วยนกและพืชหายาก สิบสี่ ชนิด นกกระเรียนดีมัวเซลเป็นสัตว์ที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาใหม่ล่าสุด เรายังให้เงินทุนสนับสนุนการวิจัยและปกป้องทะเลสาบไบคาน สองคณะสำรวจได้ล่องเรือทะเลทางตอนเหนือเพื่อศึกษาเกี่ยวกับว่านหัวคันศร ปีที่ผ่านมาเต็มไปด้วยชัยชนะอันยิ่งใหญ่ที่ช่วยผลักดันให้เราก้าวสู่จุดสูงสุดด้วยความเร็วเป็นสองเท่า รับแรงบันดาลใจจาก Double Wellness Event เพื่อเพิ่มรายได้และก้าวไปด้วยกันในการดำเนินธุรกิจปีที่ ยี่สิบเก้า กับ Siberian Wellness